ธนูทวยคงควรทองนะครับ แปลกมากเลยทำไมผมพูดได้ ธนูทวยคงควรทองก็ปกตินะครับ เหลืออีกคนหนึ่งคือใครครับ แน่นอนนะครับว่าสงกรานต์นะครับ จะมาถึงถุยในเดือนเมษายนนี้นะครับ อะไรพูดไปตรงไหน
ไม่พูดถูกเดี๋ยวสงกรานต์มาเชงเม้งที่นี่
เอาเชงเม้งที่นี่นะครับก็มากับแฟนสาวนะครับแอปทัศกรนะครับ
ใช่มาเชงเม้งที่นี่
คนละสงกรานต์โอเคข้ามไปนะครับ
เราเข้าใจ
ได้เป็นธรรมดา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 โอเค
เราเข้าใจนะเราเข้าใจ
ก็นะครับเข้าใจว่าหลายๆคนนะครับแรกๆรอด้วยความตื่นตานะครับ หลังๆอยู่ด้วยความเกลียดชังนะครับ โอ้ถึงนี่ถึงกับขำหัวโยกกันเลยทุกแถวเลยเหรอฮะ พร้อมยังฮะจะเจอกับพี่เก่งครับ
พร้อมไหม
เช็คเสียงด้านบนหน่อยได้ไหมฮะ เต็มมาก วันนี้พี่เก่งเนี่ยพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วย
ใช่เยอะโอ้โห
ใช่
ทั้งฟาร์มเลยนะฮะ
แน่นอนนะครับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงในครัวเรือนนะครับม้าเพกาซัสนะครับพันธุ์ดีนะครับ
ไม่ใช่แล้ว
ม้าแค่ละล่ะม้าแค่ม้าแค่นะครับม้าแค่เนี่ยก็จะอยู่ในร้านขนมครกนะครับ
ใช่ครับ
พอแล้วไม่เล่นดีกว่า
แต่เก่งเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเก่งเขามีอะไรนะคำของเขาโอ้โห
พร้อมยังฮะ คำของเขา
ไวมากเขาชื่อว่านะ
นะมีป้ายด้วย
สเกิร์ตปาร์คนะ
เปิดสการ์ดเปิดสการ์ดขอเสียงชาวเปิดสการ์ดหน่อยได้ไหมฮะ
เปิดสการ์จริงว่า
มาแน่นมากนะครับก็ในนี้นะครับมีทั้งแฟนคลับและเจ้าหนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าค่าพ็อปพี่เก่งเยอะมากนะครับ
ไม่ใช่ค่าทำผมครั้งละ 5,000
ครั้งละ 5,000 นะครับติ๊บละ 10,000 นะครับทำผมแพงนะครับ โอเคพอแล้วแหละ ผมตะโกนว่าเก่งคุณตะโกนว่าทัชยะเก่ง
เก่งชัชยะ
เก่ง
ชัชยะ
พร้อมแล้วขอเสียงตบมือดังๆกับพี่ชายผมครับเก่งทัชยะ